ช่างสง่างามยามที่เธอก้าวเดิน สองมืออัญเชิญธงชัยพระอรหันต์
เป็นอีกหนึ่งปีที่เหล่ากัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกอำเภอในจังหวัดระยองและใกล้เคียงได้รวมใจครั้งสำคัญ ร่วมกันสร้างมหาทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ ในพิธีทอดกฐินครบ สิบ ปี และสร้างทุกสิ่งเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา
มีชัย แม้สุขสบายเพียงใด ในสวงสวรรค์
ในปีนี้มีคณะประธานใหญ่ ห้า คณะประกอบด้วย คณะที่หนึ่ง กัลยาณมิตรเพิ่มศักดิ์ กัลยาณมิตรอรัญญา ชีวาวัฒนานนท์ คณะที่สอง ทันตแพทย์ไพโรจน์ ดอกเตอร์จารุณี ตันติเวชวุฒิกุล คณะที่สาม กัลยาณมิตรสุทัศน์ กัลยาณมิตรเบญจวรรณนันชัย และคณะที่สี่ กัลยาณมิตรสุปันนา เด็กหญิงลักษณะปิ่นมรกต ทุกภาพในการอัญเชิญผ้าไตรของคณะผู้มีบุญที่ประคองด้วยสองมือ เต็มเปี่ยมไปด้วยความบริสุทธิ์ใจที่ตั้งมั่นในพระพุทธศาสนา และเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการทุ่มเทสร้างบารมีก่อนประกอบพิธีทอดกฐิน เจ้าภาพผู้มีบุญได้รวมใจปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ทั้งนี้คณะประธานกฐินได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินโดยพร้อมเพรียงกัน รวมทั้งได้น้อมถวายผ้าไตรกฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกกฐิน ในการนี้คณะท่านประธานกฐินได้น้อมถวายถุงทองปัจจัยกฐินแด่ท่านประธานสงฆ์ คือพระครูสมุธานินปุญญานันโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เพื่อทอดถวายศูนย์ปฏิบัติธรรมระยอง เขาช่องลม ซึ่งภาพการสร้างบุญของผู้มีบุญที่ปรากฏขึ้นในครั้งนี้ ล้วนงดงามสว่างไสว เป็นไปด้วยบุญกุศลที่ทุกท่านตั้งใจทำ จะเป็นคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก
การทอดกฐินเนี่ยนะคะ นอกจากว่าสิ่งที่สำคัญก็คือผ้าไตรหรือผ้ากฐินนั้นแล้วนะคะ บริวารกฐินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งนะคะ ขณะนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องใช้ปัจจัยทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะใช้สำหรับภัตตาหารค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าเรียนหนังสือของพระทุกๆรูปนะคะ หรือว่าที่สำคัญที่สุดเลย การบูรณะซ่อมแซมโบสถ์ศาลาในวัดนะคะ บางท่านอาจจะบอกว่าไปทำบุญกฐิน เอาภัตตาหารไปก็พอแล้วนะคะ แล้วจะไปนั่งทานกันที่ไหนนะคะ ก็ต้องทานอยู่ใต้ศาลาใต้อาคารนะคะ ทานใต้ศาลาใต้อาคารนั้นก็มีวันที่มันจะผุพังทรุดโทรม เราก็ต้องทนุบำรุงซ่อมแซมให้ใช้งานได้นะคะ เพราะฉะนั้นบริวารกฐินเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่เราทุกคนควรจะถวายวัด เพื่อที่จะให้พระท่านเนี่ยนะคะได้มีเวลาประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วก็เอาพระธรรมคำสอนนั้นมาสั่งสอนเราซึ่งเป็นญาติโยมนะคะ ญาติโยมก็ต้องมีหน้าที่ที่จะ เอ่อดูแลพระดูแลวัดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปทอดกันได้ทุกวันเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ บุญกฐินหนึ่งเดือนนี้นะคะ เป็นสิ่งที่เราชาวพุทธนะคะ เป็นความฉลาดนะคะ ที่จะหาโอกาสสร้างบุญใหญ่นี้นะคะ ทุกๆวัดทุกๆสถานที่นะคะ สะดวกที่ไหนไปกันทุกๆวัดที่ไปได้เลยนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ
คือผมก็มาร่วมทุกปีนะครับไม่เคยขาดนะครับปีนี้เป็นปีที่สิบนะครับสิ่งที่ผมประทับใจในปีนี้ก็คือ คนที่มาร่วมเนี่ย มากกว่า ที่เคย ทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ มองให้เห็นถึงความสามัคคีกันในระหว่าง ผู้นำบุญด้วยกันและที่ประทับใจมากๆก็คือ กลุ่มแปดอำเภอนะครับที่ทำเป็นผ้าป่านำมาถวายเป็นบริวารกฐินนะนะเห็นถึงความสามัคคีซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ก็อยากจะให้เก็บ ความดีเหล่านี้ไว้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยศูนย์นี้ถ้าจะอยู่ได้เนี่ยก็ต้องอยู่ได้ด้วยความสามัคคีของ ผู้นำบุญทุกคนนะครับ
นับเป็นโอกาสแห่งการบำเพ็ญบุญที่จำกัดด้วยกาลเวลา ทั้งยังเป็นโอกาสพิเศษเพื่อสนับสนุนการสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนามอบของขวัญอันล้ำค่าในฐานะที่เราเป็นผู้ให้ สิ่งนั้นก็คือบุญกุศลที่จะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ เป็นอริยทรัพย์ให้ได้สร้างบารมีตลอดไป
ก็มีความปลาบปลื้มปิติยินดีมากนะคะ ที่ได้มาร่วมงานนี้นะคะ ก็มีโอกาสได้มา ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาช่องลมตั้งแต่เป็นป่ายางนะคะ เป็น ป่ายางซึ่งมีต้นกล้วยนะคะ ก็เห็นความเจริญเติบโตของศูนย์แห่งนี้นะคะ ด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องนะคะ ทั้งจังหวัดระยองและก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ พี่น้องสาธุชนก็พวกเราก็มากิจกรรมกันมีผ้าป่าบ้างอะไรบ้างนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือกฐินนะคะ กฐินเนี่ยจะมีความสำคัญมากนะคะ พระจะต้องนำไปใช้จ่ายในเรื่องค่าน้ำค่าไฟ ค่าใช้จ่ายทุกๆอย่างในวัดนะคะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนี้ก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ กฐินปีนี้ก็จะทำโรงครัวนะคะ
วันนี้ก็เป็นวันอีกหนึ่งวันของ นักสร้างบารมีนะคะ ที่มีความปลื้มปิติ เพราะว่า ตั้งแต่ปีแรกที่เรามาบุกเบิก แล้วก็มาร่วมกัน เหมือนขุดดินเลยอะขุดดินเทเทคาน ผสมปูนร่วมกับ พระอาจารย์หลวงพี่แล้วก็พี่น้องกัลยาณมิตรจังหวัดระยองเนี่ยที่เรามาตั้งแต่ปีแรก มันจำภาพได้หมดเลยค่ะทำให้มีความรู้สึกว่า ความสามัคคีความเข้มแข็งของหมู่คณะ เป็นเป็นแรงแล้วก็เป็นกำลังใจในการที่เราเนี่ย ร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ ร่วมบารมีเคียงคู่กัน กว่าที่เราจะได้มาแบบมารวมกัน มีมีทีมมีที่ แล้วก็มีทุนจากพี่ๆแล้วก็พวกเรารวมกันนะคะก็มีความรู้สึกว่าภูมิใจภูมิใจด้วยที่ว่าได้ร่วมกันสร้างศูนย์ถึงเราจะไม่ได้แบบ เยอะมากแต่เราก็ร่วมมาตลอดสิบปี ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า เวลา การรอคอยความอดทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นสิ่งที่พอเห็นภาพความสำเร็จแล้วมันมันชื่นใจค่ะ
และด้วยความทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ทุ่มเทกำลังความคิด สติปัญญา และศรัทธาที่เต็มเปี่ยม ของคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่าน สิบ ปีเต็ม ของการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมระยอง เขาช่องลมแห่งนี้ขึ้นมา ได้ก่อสร้างรูปปรากฏให้ได้ประจักษ์แก่ทุกสายตา เพราะได้ใช้ประกอบกิจกรรมงานบุญในพระพุทธศาสนา รวมถึงกิจกรรมโครงการต่างๆตลอดเรื่อยมา สิบ ปี แห่งการสร้างความดี
ตามติด มหาปูชนียาจารย์ ว่าหมู่มาร มอดมวย มาลายไป